คนที่อารมณ์ดีทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็สำเร็จได้อย่างง่ายดาย เพราะว่าอารมณ์นั้นคือตัวกำหนดการกระทำของเรา คือตัวที่กำหนดอนาคตของเรา มหาเศรษฐีระดับพันล้านที่เป็นอันดับท็อปของเมืองไทยอย่างเช่น อาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีก็ยังได้กล่าวเอาไว้ว่า อารมณ์เท่ากับอนาคต นั่นหมายถึงว่าถ้าเรามีอารมณ์ในปัจจุบันแบบไหน อนาคตของเราก็จะเป็นแบบนั้น ถ้าเราอารมณ์ดีรู้สึกดี อนาคตของเราก็ย่อมเป็นไปด้วยดี การกระทำของเราต่างๆออกมาก็จะเป็นไปในเชิงที่สร้างสรรค์ นั่นทำให้อนาคตของเรานั้นเป็นไปได้ด้วยดี ประสบความสำเร็จ มีความสุข มีสุขภาพที่ดีทั้งกายทั้งใจและจิตวิญญาณ แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากเราไม่รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง ปล่อยให้ตัวเองอารมณ์ไม่ดี อารมณ์ติดลบ ทำให้ตัวเองรู้สึกไม่ดี นั่นก็คือการส่งคลื่นพลังงานชนิดหนึ่งออกไปสู่จักรวาลนี้ และจักรวาลนี้ก็จะเทสิ่งต่างๆ ผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ ให้เข้ามาหาตัวเราเข้ามาสู่ชีวิตของเรา ตามอารมณ์และความรู้สึกของเราที่ส่งออกไป ยิ่งเรามุ่งจดจ่อให้ความสนใจหรือว่าใช้พลังโฟกัสของเราไปกับอารมณ์ที่ไม่ดี เราก็ยิ่งได้รับอารมณ์ที่ไม่ดี อารมณ์เสียเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้เราอารมณ์ไม่ดีมากยิ่งยิ่งขึ้นไปเข้ามาในชีวิตของเรา และในทางตรงกันข้าม ถ้าเราอารมณ์ดีเราฝึกตัวเองให้รู้สึกดีอยู่ตลอดเวลา เราก็จะได้รับความรู้สึกที่ดี อารมณ์ที่ดี เหตุการณ์ต่างๆจะเป็นไปได้ด้วยดี เข้ามาเพิ่มมากขึ้นในชีวิตของเรา เพราะว่าคลื่นพลังงานทุกๆอย่างที่เราส่งออกไปนี้ จะสะท้อนกลับมาหาเราในรูปแบบของผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆเสมอ เราส่งอะไรออกไปเราก็จะได้รับสิ่งนั้นย้อนกลับเข้ามาในชีวิตของเรา นี่แหละค่ะเป็นกฎธรรมชาติที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ตัวมาก่อน ว่าเขาใช้กฎธรรมชาติในแบบที่ทำให้ชีวิตของตัวเองไม่ได้รับสิ่งที่ตนเองต้องการหรือได้รับแต่สิ่งที่ตนเองไม่ต้องการนั่นเอง